สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Climate Change Power รายการที่จะร่วมสนับสนุนให้ทุกคนร่วมกันรักโลกกับดิฉันภักจิรา อาจวิชัย จะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงในเรื่องของโลกร้อนทำลายบ้านเรือน ระดับน้ำทะเลกำลังกลืนหมู่บ้านชาวประมงในฮอนดูรัสค่ะ หมู่บ้านชาวประมงเซเดโน เทศบาลมาโคเวียอ่าวฟอนเซกา ประเทศฮอนดูรัสนะคะ เคยเป็นที่ตั้งถิ่นฐานของประชากรราว 7,000 คนค่ะ แต่ในช่วง 17 ปีที่ผ่านมานะคะจำนวนที่ว่าก็ค่อยๆ หดลดลงค่ะ คนในท้องถิ่นเริ่มโยกย้ายออกจากพื้นที่นะคะ นักธุรกิจเจ้าของกิจการร้านอาหารโรงแรม ต่างเก็บกระเป๋าออกไปหาทำเลที่ตั้งร้านใหม่ที่ไกลออกไปค่ะ ไม่มีตำรวจอยู่ในสถานี ไม่มีนักเรียนอยู่ในโรงเรียนคฤหาสน์หลังโตที่ถูกระบุว่ามีอดีตรองประธานาธิบดีของประเทศเป็นเจ้าของ ไม่พบเงาใครเข้าพักอีกเลยค่ะ อาคารบ้านเรือนเหล่านั้นนะคะถูกทิ้งร้างค่ะ บ้านก็เหลือเพียงซากปรักหักพัง เป็นของต่างหน้าทางประวัติศาสตร์ว่าหน้าที่แห่งนี้เคยมีอะไรนะคะ นับจากวันที่วิกฤตการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศเริ่มเหิมเกริมหนัก โดยมีมนุษย์จากแดนไกลค่ะ ช่วยยุยงน้ำแข็งละลายกลายเป็นน้ำ พัดเข้ารุกกัดกินแผ่นดินเซเดโนนะคะทำลายโครงสร้างอาคารบ้านเรือนไปนับร้อยหลังค่ะ ยิ่งในช่วงที่มีมรสุมจากมหาสมุทรแปซิฟิกพัดเข้าฝั่ง บ้านที่เคยคุ้มหัวก็ไม่อาจปกป้องร่างกายของผู้อยู่อาศัยได้อีกต่อไปค่ะ ชุมชนที่เคยใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบ จึงเหลือเพียงแค่เรื่องเล่าค่ะ เช่นเดียวกันกับอาชีพท้องถิ่นอย่างการออกหาปลานะคะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าไม่ค่อยมีใครจะอยากทำสักเท่าไหร่ค่ะ โลกร้อนทำให้ปลาแถบนี้ลดลงนะคะ เดิมทีชายฝั่งของทะเลแปซิฟิกหลายแห่ง มีป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ มีปลาตัวน้อยๆอาศัยพักพิงอยู่นะคะ แต่เมื่อระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้น ป่าเหล่านั้นก็จมหายไปค่ะ และระดับน้ำที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทำให้สัตว์น้ำปรับตัวไม่ทันค่ะ คณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของสหประชาชาติ IPCC นะคะ กล่าวว่าระดับน้ำทะเลสูงขึ้นถึง 15-25 เซนติเมตรค่ะ หรือ 6-10 นิ้วนะคะ ระหว่างปี 1900 ถึง 2018 ค่ะ และจะมีความทวีคูณเพิ่มสูงขึ้นเมื่ออุณหภูมิของโลกร้อนถึง 2 องศานะคะ ณ วันนี้นะคะ อุณหภูมิของโลกเพิ่มมาที่ 1.1 องศาเซลเซียส ฮอนดูรัสเป็นประเทศที่ยากจนที่สุดในซีกโลกตะวันตกค่ะ แต่มีความเสี่ยงต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่สูงนะคะ ต่อให้ในวันที่โลกยังไม่ร้อนเท่าวันนี้ค่ะ ประเทศนี้ก็เผชิญกับภัยจากสภาพภูมิอากาศ เฮอริเคน พายุโซนร้อน น้ำท่วม ภัยแล้ง แผ่นดินถล่ม อย่างรุนแรงมาตลอดนะคะ ในปีคศ 1998 นะคะ พายุเฮอริเคนมิตช์ค่ะ ได้ทำลายพืชผลและโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไปประมาณ 70% ค่ะ ทำให้มีผู้คนเสียชีวิตกว่า 10,000 รายนะคะ และสร้างความเสียหาย 3,000 ล้านดอลลาร์ค่ะ เหตุการณ์นั้นนะคะ ขัดขวางกระบวนการการพัฒนาประเทศของฮอนดูรัสอย่างมีนัยสำคัญค่ะ ฮอนดูรัสนะคะมีประชากรชนบทสูงมากกว่า 50% นะคะ ซึ่ง 65% มีฐานะยากจนค่ะ คนจนในชนบทนะคะ พึ่งพาเกษตรจากน้ำฝนเป็นหลักในการดำรงชีวิตค่ะ เมื่อสภาพอากาศแปรปรวนจากวิกฤตการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะ ผู้คนต้องเผชิญกับปัญหาไม่มั่นคงทางอาหารหนักกว่าเดิมค่ะ เรื่องนี้นะคะได้กลายเป็นประเด็นซ้ำซากในปัจจุบันค่ะ ร้อยละ 58% นะคะของเด็กอายุต่ำกว่า 5 ขวบนะคะ ประสบปัญหาภาวะโภชนาการต่ำเรื้อรังค่ะ สิ่งที่คนรอบๆอ่าวฟอนเซกาฮอนดูรัสเผชิญนะคะ เป็นภาพเดียวกันกับคนในประเทศตูวาลูต้องเจอค่ะ และไม่ต่างอะไรกับสิ่งที่เกิดกับเกาะโครามาราในอ่าวเบงกอลประเทศอินเดีย และผู้คนในหลายๆพื้นที่นะคะ อันโตนิโอ กูเตเรส องค์การสหประชาชาติเตือนว่าระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น เนื่องจากสภาวะโลกร้อน อาจบีบให้เกิดการอพยพโดยจำใจขึ้นเป็นจำนวนมากค่ะ และหากนับจำนวนประชากรที่อาศัยอยู่ในเขตชายฝั่งในระดับต่ำ อาจมีประชากรเกือบ 900 ล้านคน นั่นคือ 1 ใน 10 คนบนโลกนะคะ และหมายถึงชุมชนที่ราบลุ่ม และทั้งประเทศอาจหายไปตลอดกาลนะคะ ในครั้งหน้ารายการ Climate Change Power จะพูดถึงวิกฤตปัญหาของโลกในด้านใด อย่าลืมติดตามรับชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ